อะ
มาเมืองอะไรวะ
แสนหวีไง
ตอนแรกนึกว่าแก่คนรับนี่แก่เจ้าเมืองนี่หว่า นั่นหูไม่ดีด้วยขนาดบอกขนาดนี้เรื่อง
ไอ้เต๋า ไปไหน
พ่อ
ฮะ
ไปไหน
ไปด้วยไงไปคอยดูแล
ไปทำไม
เขา
เต๋า
อะไร
บอกลิง
อะไรเนี่ยสร้างเรือแตกหรือไง
แล้ว
มือพ่อ สร้างเรือแตกเนี่ยไอ้บ้า
แล้วมือเป็นไรพ่อ มือเป็นไรครับ
เวรกรรมลูก
เป็นไร
เวรกรรมตามทันไม่ต้องรอถึงชาติหน้าชาตินี้ก็โดนแล้ว
โดนอะไรมาพ่อ
เนี่ยตบลิเกด้วยกัน รีบไปรีบ
เดี๋ยว
เฮ้ยเมื่อวานมันเกิดพ่อ
ได้ข่าวว่าวันเกิดเหรอพ่อ ใช่ไหม อายุกี่ขวบแล้วเนี่ย
อย่าไปพูดกันที่ลูกอายครับ
อ่ะนิดนึงนิดนึง
ไม่ก็อยากรู้ว่าพ่ออายุยืน
พ่อชาตะเท่าไหร่
สูง10แล้ว
อ๋อ
10
60
80
เฮ้ยวันเกิดพ่อ
วันเกิด
มันเกิด
อ่ะอวยพรให้พ่อหน่อยคม
ไอ้สัตว์
อยู่ไงแล้วไปนี่
ไปเชื่อไอ้เต๋า
มา